เอาละครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง rafaDXD นะฮะ วันนี้เราจะมาย้อนยุคกันในรูปแบบเก่านะ <laughs> มาเป็นโหมดเดสก์ท็อปนะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่ full body มานะฮะ เนื่องจากเออคิดถึงคอนเทนต์ VRChat นะครับ ไม่ได้อัดอ่าแบบนี้มานานแล้วนะ ไม่อัดคลิป วี อาร์ มานานแล้วเนาะ ก็เลยอยากจะมาอัดบ้างนะ เออ คลิปล่าสุดนะครับ เมื่อ สิบเอ็ด เดือนที่แล้ว เออ คิดถึง คิดถึง คิดถึงทุกคนนะครับ ที่ติดตามคอนเทนต์ วี อาร์ อยู่นะ ใครขอ request อัดคลิปอยู่เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับ สังคม VRChat นะ ไม่ได้ไปปั่นอะไรใครนะครับ คอนเทนต์นี้อาจจะมีสาระนิดนึง ปนกับความฮา ถ้าเราจะคิดว่ามันฮา บ้า คอนเทนต์แบบนี้มันจะฮาได้ยังไง คอนเทนต์ห้องเรามีอะไรฮาๆบ้างวะ ไม่นะ พูดไปเรื่อยนะครับ คลิปนี้ก็คือพูดไปเรื่อยนะ ปกติถ้าพูดแบบนี้จะเป็น live stream น่าจะดีกว่า แต่ว่าบางที live stream นะ คนดูก็อยากจะเห็นความร่าเริงสดใสนะครับ อาจจะมาฟังการทอล์กโชว์แบบนี้มันจะน่าเบื่ออาจจะหลับอะไรเงี้ย วันนี้เราจะมาทอล์กโชว์แบบยาวๆเลย คลิปนี้กี่นาทีไม่รู้นะครับ ไม่มีตัด ตัดหรือเปล่า อ่ะ บอกว่าไม่มีตัดไม่ได้ ตัดแหละ ไม่ตัดก็บ้าแล้ว ไม่ตัดคนดูก็หลับด้วยนอน ไม่เหลือ ให้ตายเถอะ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลย พูดไปกี่นาทีเนี่ย โอเค หลังๆนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาเล่น วี อาร์ นะฮะ ก็อยากจะหาเพื่อนใช่ไหม อยากเข้ามาหาเพื่อนกัน แล้วก็ เออ อยากจะเข้ามาฝึกภาษาอะไรประมาณนี้นะครับ กลับมาเรียนรู้นะ เพราะว่าเกม VRChat เนี่ยมันทั่วโลกเนอะ เขาสามารถจอยได้ทั่วโลกเนอะ แบบบางคนเห็นคลิปใน YouTube นะ อุ้ยมีคนต่างชาติเล่นเยอะเลย มีแต่คนน่ารักน่ารัก อยากเข้ามาเล่นบ้างนะครับ อยากเข้ามาสัมผัสนะฮะ แต่ปัญหาของคนเล่นใหม่ทุกคนเลยนะ ที่เจอกันมานะครับ คือการเข้าหาหาเพื่อนน่ะ การเข้าหาหาเพื่อนน่ะ มันหายากนะฮะ ในช่วงแรกๆแบบว่า เออ ละคนอาจจะแบบไม่มี skill ในการทักทายคนอื่นอะไรเงี้ย เป็นคนเงียบๆอะไรประมาณนี้นะ บางคนอาจเข้ามาแบบกระดี้กระด้าเข้ามาเลย โอ้ แล้วแบบมาทักคนอื่น เฮ้ย ทำไมเขาไม่คุยด้วยอ่ะ เขาแบบเขาอาจจะตกใจอะไรแบบนี้ คือแบบ เฮ้ย อยู่ดีใครเนี่ย อยู่ดีมากระดี้กระด้าใส่ เขาจะหนี <laughs> วิ่งหนีไปเลยก็ได้ โอ้ กลายเป็นไม่ได้เพื่อนกันพอดีนะครับ แบบนี้ เจอกันหลายเคสมาก โดยเฉพาะ เออ ผมนั่งบางทีผมนั่งอยู่ศาลาพักใจนะ ก็มีน้องๆเด็กๆเข้ามานะครับ เฮ้ยพี่อยากคุยด้วยอยากคุยด้วย โอเค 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 พี่พี่อะไรเงี้ย บางทีนะผมแบบ อันนี้ผมนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ไง อาจจะไม่สะดวกคุยอย่างเงี้ย เออ บางทีเนาะ บางทีก็มีนะครับ แบบว่า เออ เข้ามาหาคนคุยหาไม่ได้เลยกลายเป็นเกมน่าเบื่อไปซะงั้นนะฮะ ก็มานะครับ ทำยังไงถึงจะหาเพื่อน เอางี้เราว่าเราแนะนำไม่ค่อยได้เอามาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าเนอะ ตอนแรกๆที่เราเริ่มเล่นเกมนี้นะ ก็ไปดู YouTube มาเอ้ยเกมมันน่าสนใจมันมีแบบ อะไรนะ มีเพื่อนต่างชาติ อยากจะฝึกภาษาตอนนั้นแบบกากภาษามาก แล้วย้ายย้ายไปอยู่ต่างประเทศพอดีนะช่วงนั้น คืออยากจะได้แบบ skill ฝึกภาษาเพิ่มเติมเฮ้ยหาเกมที่มันเล่นกับคนต่างชาติได้ดีกว่าเออแล้วมันเป็นเกมที่แบบไม่ต้องใช้อะไร มากมายไม่ต้องใช้ทักษะเกมนะครับก็เป็นเกมนี้ก็คือแบบตอบโจทย์เลยนะแค่เข้ามามีอวตารก็คุยกับคนอื่นได้นะ ตอบโจทย์มากๆก็เข้ามาเล่นปุ๊บปุ๊บก็ตอนแรกก็ search YouTube ก่อนว่าคนไทยเล่นกันอยู่ตรงไหนไปหาคนไทยก่อน อย่างแรกต้องสร้างเพื่อนคนไทยได้ก่อนแล้วค่อยออกออกต่างประเทศอยู่ดีเข้าไปถึงหาฝรั่งเลย คุยไม่รู้เรื่องแน่นอน ก็เข้ามาจะไปเจอศาลาพักใจแล้วก็ไปเจอเออตอนแรกเฮ้ยเข้าไปคุยกับคนเข้าไปคุยยังไงดี ก็คิดแบบเออเราเป็นคนแบบเขินๆไม่กล้าเข้าไปคุยอะไรมากนะครับแบบเออสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ไปอย่างเงี้ยเออเกมนี้ผมเพิ่งมาเล่นนะครับยินดีที่ได้รู้จัก เออช่วยช่วยแนะนำ world ที่แบบเอออะไรแบบนี้ก็ไปถามถามเขาไปเจอ ก็เจอเพื่อนคนนึงเขาก็พาเข้าแก๊งเออก็ได้เพื่อน แล้วก็เข้าแก๊งทีนี้ก็ยาวเลย เนี่ย จุดเริ่มต้นมาอยู่ตรงนี้คือ หาแก๊งให้ได้ <laughs> ง่ายๆเลย หาแก๊งสักแก๊งหนึ่งไปสิงอยู่ในแก๊งนั้น เดี๋ยวมันจะไปเองครับ มันจะไปเองแต่เริ่มแรกมันจะยากเลยนะ คือการหาเพื่อนคนหนึ่งอ่ะสำหรับคนที่แบบเออมีแบบอะไรนะ มีนิสัยที่ ยังไงอ่ะ จะบอกว่าอะไรดีนึกคำไม่ออกภาษาไทย บอกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเขาจะหาเพื่อนง่าย แต่ว่าบางคนมีปัญหาเรื่อง อ่า การสร้างมนุษยสัมพันธ์หรือว่าทักษะการพูด ทักษะนิสัยการพูดที่มัน อืม บางคนแบบว่า เฮ้ย พูดมาถึงแบบว่าพูดแบบคำสุภาพไม่เป็นพูดกูมึงใส่ เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงเฮ้ยชื่ออะไรวะ อะไรเงี้ย บางทีบางคนเขาก็ไม่ชอบเงี้ยเขาจะไม่คุยด้วย จะเป็นประมาณนั้นไปถึงก็บางคนก็เป็นแบบเสียงออกจะเด็กๆหน่อยเขาแบบเฮ้ยไอหมอนี่มันเด็กคุยไปก็แบบเด็กกระโปรงไม่คุยด้วยดีกว่า อืม ก็ตรงนั้นก็อาจจะเจอนะว่าเจอเคนแต่ว่า อยากจะบอกว่าตรงนั้นน่ะ มันเป็นกันทุกคน ทุกคนโดนหมดแหละ เพราะว่า <coughs> ฝั่งตรงข้ามที่เราไปคุยด้วยอ่ะ มันนิสัยไม่เข้ากับเรา ถึง เออ ถ้าเราเจอคนที่เรานิสัยเข้ากันได้ครับ ถึงเราจะพูดสุภาพหรือว่าจะเป็นเด็กกระโปโลแค่ไหนอะยังไงเขาก็คุยกับเราฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือคุยไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เขาจะคุยด้วยหรือไม่คุยด้วย อย่าไปใส่ใจตรงนั้นฮะ ก็ถ้าเราเจอคนที่นิสัยเข้ากันได้ครับ มันก็จะไปกันได้ต่อยาวๆ ที่ก็ได้แก๊ง พอสร้างแก๊งได้แล้วเนี่ย มันจะเริ่ม มันจะเริ่มแล้วกระจายกระจาย ไปหาคนต่างชาติบ้าง บางทีเจอคนผู้เล่นเก่าๆ เขาอาจจะรู้มีอ่ามีเครือข่ายเยอะด้วยมีคนรู้จักเยอะ เขาอาจจะแนะนำให้ไปต่อ ไปคุยกับคนอื่นเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะได้ไปต่อเรื่อยๆเนาะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่คิดจะเข้ามานะครับ ก็ทำใจ <laughs> บอกบอกได้อย่างเดียวเลยทำใจฮะ ว่าการเข้ามาเล่นเกมนี้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับ เออ มันง่ายสำหรับบางคนนะ บางคนก็อาจจะไม่ง่ายแบบ เฮ้ยพี่ผมเข้ามาผมไม่ได้เพื่อนเลยอะผมอยากจะคุยกับคนอื่นบ้าง อยากจะหาเพื่อนที่แบบ เออไปเที่ยวไปทัวร์ world ต่างๆ ไปหาคนต่างชาติคุย ก็แนะนำแค่อย่าท้อครับ ก็หาไปเรื่อยๆครับ คือเกมอ่ะ มีคนหลายหลายอะไรนะ มีโหพูดจะพูดก็ พูดก็ลำบากนะ คือมันมีลักษณะนิสัยหลายๆต่างๆกันครับ เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเราจะหาคนที่เราหากันได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ อืม แต่แต่มีข้อยกเว้น คือถ้าเราเข้ามาด้วยวุฒิภาวะที่มีอ่ามีทักษะการคุยที่ดี มีมารยาท ก็จะมีคนมาคุยกับเราเอง แน่นอนว่าหาเพื่อนได้ง่ายมาก ไม่ใช่อยู่ดีกระโดดเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงเพื่อนกูเลยได้นะ เออ ถ้าถ้าคนแบบนิสัย นิสัยเดียวเดียวกันแบบนั้นน่ะ เฮ้ยมันได้นะ มันได้เพื่อนง่ายด้วย แต่ถ้าบางคนเขาไม่ชอบก็ อาจจะโดนบอยคอตไปเลยก็ได้ และไอ้คนถ้าเกิดไปเจอคนที่แบบ เออคนที่เขามีแบบเพื่อนฝูงเยอะบอก เฮ้ยไอ้ไอ้นั่นน่ะมันโคตรเกลียดเลยอย่ายุ่งกับมันนะ คือถ้าเราโดนแบบนั้นขึ้นมา มันจะเกิดเป็นปัญหาก็คือเราจะโดนแบบบอยคอตจากคนกลุ่มใหญ่หลาย ๆ กลุ่ม เออ อันนี้ก็ต้องระวังกันไว้นะ คือเข้ามาถ้าอยากจะเข้ามา เข้ามาหาคนคุยเข้ามา อ่า หาประสบการณ์อะไรจริงๆครับ ก็แนะนำว่าให้ เออ ใช้การพูดที่มันคิดว่าคนที่ฟังเขาจะยอมคุยด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะส่วนเรื่องการไปหาคนต่างชาตินะฮะ ไม่ยากเลย ก่อกอกันไปครับ อย่าไปคนเดียว ถ้าแบบรู้สึกอายนะก็พาเพื่อนไปด้วย แต่ก็อย่าลืม อย่าลืมนะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ เวลาเข้าหาเพื่อนคนไทยก็ใช้คำที่มันสุภาพเนาะ เออ อย่าเข้าไปกระโดดที่ได้ที่ได้เลย คือมันโอกาสมันได้เพื่อนมันได้อยู่แหละ มันได้อยู่แหละ ถ้าเจอคนอย่างที่บอกถ้าเจอคนที่มันประเภทแบบเกรียนๆเหมือนกันน่ะ มันก็ได้แหละ เข้าไปยังไงมันก็ได้ แต่ว่าถ้าไปเจอกรณีที่ผมบอกว่าเขาเป็นพวกที่เป็นแบบไม่ชอบการพูดแบบนั้น แล้วก็เกิดเป็นคนที่แบบคนรู้จักกว้างขวางเราจะโดนบอยคอตไปเลยมันอันนี้ อันนี้มันหนักกว่าไง มันหนักกว่า เพราะฉะนั้นก็นะ ระวังกันไว้นะครับ นิดนึง มันเป็นการเตือนหรือว่าก็แนะนำอันเนี้ย เออ เป็นการแนะนำแหละจริงๆนะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะ ตอนนั้นนะ ถึงไหนแล้ววะ ปฏิบัติต่อเรื่องไม่ได้เลย อยู่ดีอยากอัดคลิปก็มาอัดเนี่ย คืออะไรเนี่ย เออ ฟังเราบ่นไปแล้วกัน คิดว่าเป็นคลิปนี้เป็นการ อ่า บทสวดของลาฟาที่เข้ามา คิดว่าฟังธรรมะตอนกลางคืนดึกๆนะ ทุกคน มามามา ต่อก็คือ ไปหาเพื่อนต่างชาติ ไปหาไง ตอนนั้นลาฟาก็ แน่นอนว่า แก๊งที่เข้าไปนั้นน่ะ มันมีคนไทยที่เขาสนใจด้านภาษาญี่ปุ่น เออ เราก็ เออ มี skill ด้านภาษาญี่ปุ่นพอดี แล้วคนไทยก็ คนไทยแก๊งนั้นก็มี มีคนญี่ปุ่นที่รู้จักอยู่ในแก๊งอยู่แล้ว ก็ได้เพื่อนญี่ปุ่นจากในแก๊งนั่นแหละ ต่อๆกันไปทีนี้ก็ พอได้เพื่อนคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ภาษาเราก็ยังไม่แข็งแรงหรอก จริงๆพูดได้แค่คอนนิชิวะ ฮาชิมิมัสเตะ ฮาชิวะ ซาฟาเดส แค่นั้นแหละ เออ ก็พูดไปก็ได้ศัพท์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งมันมี skill ทำให้เรากล้าพูดมากขึ้น ทีนี้พอเรากล้าพูดมากขึ้น ก็จะมี world ต่างๆที่คนญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็ไปแตะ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  ไปนั่งฟังบางทีก็แบบยังไม่กล้าพูดก็ไปนั่งฟังเขาก่อน อืม แล้วมันก็ซึมซับเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งเรากล้าพูดมากขึ้น ก็กลายเป็นสังคมใน วี อาร์ จนทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ตอนนี้ก็เล่น วี อาร์ ประมาณสองปีแล้วเนอะ ตั้งแต่คลิปแรกๆนะ ถ้าใครติดตามมาช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกๆอ่ะ จะเห็นว่าเราลงแรกสุดเลยอ่ะ มีแต่ลงคลิปคอนเทนต์กับคนไทยนะ หลังๆก็เวลาได้เพื่อนญี่ปุ่นแล้วก็ไปลงกับ มีคอนเทนต์ญี่ปุ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ชอบทำ คือตอนนั้นน่ะ ถ้าทำคลิปญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นฝึกภาษาด้วยไง คือคุยไปแปลไปเงี้ย คือมันก็เข้าหัวมาเรื่อยๆนะ เออ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ใครที่เข้ามาเล่นก็ ก็ทำตามเราก็ได้นะ ถ้าใครแบบเอออยากให้แนะนำอะไรก็สอบถามมาได้ในคอมเมนต์นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจนะ เรื่องคอมเมนต์เนี่ย เออ คนถามน้อยมากบอกพี่ลาฟา อยู่ญี่ปุ่นยังไงอะ ทำไงให้คุยเก่ง ทำไงให้ได้ภาษาเก่งเนี่ย เราก็บอกไปทุกครั้งนะครับ ก็แค่กล้าพูด ภาษาเนี่ยมันอยู่ที่ปากนะ มันก็แค่พูดไป เดี๋ยวมันจะออกเอง เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกจริงๆ แค่มีความกล้าที่จะพูดกับคนอื่น ก็เดี๋ยว คลิปนี้แหละก็อยากจะมาบ่น เนี่ยคือไม่อยากมาบ่นดิ ไม่อยาก อยากจะมาพูดไปเรื่อยๆอ่ะ คือแบบอยากได้คอนเทนต์ วี อาร์ แบบ เฮ้ย เราก็เป็นคอนเทนต์ได้นะ ตัวเราเป็นคอนเทนต์อยู่แล้ว จริงปกติไปทำคอนเทนต์ วี อาร์ มี มีเลจังไปด้วยประจำ <laughs> นางชอบปั่น อันนี้ก็เลจังก็รู้จักกับเลจังว่านั่นแหละ ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบันนี้นางก็ยังอยู่นะ เออ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เกือบสองปีแล้วมั้งเนี่ย อืม ก็ยังเล่นเล่นกันอยู่ตอนนี้เลจังเป็น VTuber นะทุกคน เอออย่าลืมติดตามเลจังด้วยนะ เคยให้ให้ไอ้นี่ไปเรียงอ่ะ นางนาง live stream อยู่ใน ในอะไรวะบิดิบิดิเออ เลจังเคยมาโฆษณาช่องเราบ่อยมากนะ ในไลฟ์ก็บอกนะ คือเลจังเป็น vtuber นะจ๊ะ นางพัฒนาแล้วนะ โฆษณาให้ด้วยเนี่ย ตัวตนก็ไม่อยู่เนี่ยภายในก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แต่มาโฆษณาให้นะฮะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม นางน่ารักนางน่ารัก คือใครดูช่องเราก็จะรู้จักกันอยู่แล้ว น้องเล น้องเล เฮ้ย เฮ้ย นี่บ่นมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เออ คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ไหม ไม่รู้เหมือนกัน คนที่ขอบคุณคนที่ทนฟังนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอ่า แนะนำได้หรือเปล่า ก็ <coughs> ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับคนที่ อยากจะเข้ามีเข้ามาเล่น วี อาร์ นะครับ ก็อย่าลืมทำใจเรื่องที่เราบอกไว้ คือการหาเพื่อนเนี่ย มันต้องหาคนที่นิสัยเข้ากันได้นะ ไม่ใช่อยู่ดีปุบปับเข้าไปคุยแบบว้าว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 เข้าไปปั่นปั่นเขาเงี้ย คือถ้าเข้ามาเล่นปั่นปั่นโอเค ก็มาปั่นแต่อาจจะโอกาสอาจจะได้เพื่อนก็ น้อยแต่ถ้าคนที่มีจุดประสงค์จะหาเพื่อนจริงๆใน วี อาร์ นะครับ ก็ พยายามเนาะ คุยพูดจาใช้ทักษะการพูดดีๆนะครับ การพูดใน วี อาร์ เนี่ยมันก็เหมือนการพูดในชีวิตจริงนะ มันเป็นสังคมเสมือน มันเป็นสังคมเสมือนแหละ อืม มันเหมือนสังคมจริงๆ จริงๆมันมันอาจจะสบายกว่าสังคมจริงๆก็ได้ เพราะว่าเราไม่ต้องเจอหน้ากันไง มันต้องไม่ต้องขัดเขินอะไรกันมากมาย คือถ้าไปเจอหน้ากันแบบ เออเดินสวนกันคนแปลกหน้า เราจะเข้าไปกล้าทักไหมถามจริง <coughs> ไม่หรอก <coughs> เข้าไปทักทำไมคนแปลกหน้า <coughs> อ่ะไอ แต่ใน วี อาร์ เนี่ยเรามาจุดประสงค์มาเพื่อหาเพื่อนหาสังคมเนาะ จริงๆก็ต้องเข้าไปทักเขาก่อน แล้วรอให้เขาเข้ามาทักมันก็ไม่ใช่ เออ จะมีคนแบบมาเหมือนกัน เอ้ย มาหาใหม่เหมือนกัน เฮ้ย อันนั้นกรณี กรณีนั้นก็มีนะ คือแบบ เออ คนใหม่เหมือนกัน เฮ้ย เราก็หา หากลุ่มอยู่ว่ะ เฮ้ย สร้างกลุ่มเองเลยไหม ก็มีนะ แบบสร้างกลุ่มแก๊งคนใหม่ เออ มันจะเกิดกลุ่มขึ้นมา พอเกิดกลุ่มขึ้นมาปุ๊บ เราก็จะได้สังคมมาสังคมหนึ่ง สังคมนั้นพอมันเป็นสังคมใหญ่ๆ มันก็ขยายขยายไปเรื่อยจนเราสามารถอยู่ได้ อืม แล้วเราก็จะได้ไปเองนะครับ น้องๆหลายคนที่มาติดตามช่องผมก็มี อย่างเช่นโฮตารุ ก็อยู่ ตอนนี้กลับไปเรียนละ อืม นี่กลับไปเรียนแล้วยุ่งไม่ค่อยหา ตอนแรกก็มาน้องก็มา ติดผมแหละ อยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้กลับไปสร้างแก๊งตัวเองได้แล้ว ตอนแรกน่าจะคนรู้จักก็แทบ <coughs> น้อยมั้ง ตามตามตามกันมา เออ มีเพื่อนอยู่ มีเพื่อนประจำอยู่คนสองคน ตอนนี้กลายเป็นแก๊งใหญ่ไปแล้วแก๊งนั่นน่ะ บอกให้ไปสร้างฮาเลมใหม่ ฮาเลมมึงได้ละ โอเค เนี่ยแหละ มันคือจุดเริ่มต้นของการเล่น วี อาร์ นะ จากคนคนหนึ่งไปหาอีกคนคนหนึ่งกลายเป็นกลุ่ม พอกลายเป็นกลุ่มแล้วมันก็ขยายขยาย จนกลายเป็นสังคมขึ้นมานะ อืม ก็อยากให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะ ก็อยากให้เล่นกันด้วย ถึงเกมมันไม่มีกฎอะไรตายตัวนะครับ อยากจะให้ช่วยกันสร้างสังคมดีๆขึ้นมานะ อืม อยากให้สร้างสังคมดีๆขึ้นมานะครับ ไม่เราไม่ต้องไปยึดติดกับกลุ่มสังคมที่เขามีอยู่แล้วก็ได้ เราสร้างสังคมขึ้นมาเอง เป็นกลุ่มของเราเองเลยก็ได้นะ เออ เฮ้ย ไม่ใช่แบบ เฮ้ย พี่หนูอยากเข้าสังคมกลุ่มนั้น บางทีกลุ่ม กลุ่มนั้นมันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ เราต้องหาคนที่มันนิสัยเข้ากับเราจริงๆนะครับ ในเกมเนี้ย พอได้คนนิสัยเข้ากัน เข้ากันน่ะ เวลาเข้ากันได้อะ มันก็จะสนุกเล่นด้วยกันนะครับ คุยด้วยกัน มีอะไรก็พูดคุยกันได้ปกติ มันจะสนุกขึ้นมานะครับ จากเกมที่มันไม่มีอะไรทำแบบพูดคุยจริงๆแล้ว จริงแล้วมันไม่ใช่เกมพูดคุยนะ มันเป็นเกมสร้างสังคมนะครับ เสมือนใน วี อาร์ แล้วหลังๆเนี่ย มันเริ่มพัฒนาแล้วนะ จากกลายเป็นแบบเกมเมื่อสองปีก่อนที่มันเป็นแบบเออแค่เกมสร้างอวตารพูดคุยตอนนี้มันกลายเป็น อ่า Metaverse แล้วนะ Metaverse จะได้ยินเข้ามาได้ยินไหมครับ สตีฟ จ็อบส์ ใครพูดอะ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก สตีฟบ้า มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก พูดไว้นะครับ Metaverse นะ ก็เป็นจริงๆมันก็เกมนี้แหละมันคล้ายกันเลย คือทุกคนเข้ามาสร้างสังคม บางคนทำงานในนี้ก็มีนะ เป็นดีไซเนอร์เข้ามา <coughs> โชว์ผลงานนะครับ ตามงานอีเวนต์ต่างๆใน วี อาร์ นะ ว่าสามารถอัปโหลดไฟล์อะไรเข้ามาได้เลย แล้วก็ผลงานของเขาสามารถจับต้องได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถมองเห็นผลงานเขาได้จริงๆนะครับ ภายใน World หรือ วี อาร์ อะไรประมาณนี้ มันเริ่มกลายเป็น จริงมันอาจจะกลายเป็นเทรนด์ขึ้นมาอีกรอบก็ได้นะ เพราะ วี อาร์ ตอนแรกมันดังจากคลิปที่ผมรู้จักก็น่าจะคลิปน้องคอนะ ทำแบบ VTuber ตัวน้อยๆเสียงน่ารักแล้วมันดูน่ารักดี เกมมันน่ารัก เออ คนก็ดึงดูดคนเข้ามา แต่จริงๆแล้วเกมมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะ ในนี้ มีทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะงาน เพื่อน สังคม การฝึกภาษา การจำลองทิวทัศน์ต่างประเทศ หรือว่าการจำลอง engine อย่างเช่นเครื่องบินก็มีเนาะ คือจำลองการขับเครื่องบินจริงๆก็มา ขับรถก็มา อะไรอีกอะ มีทุกอย่างนะครับ เกมนี้จริงๆ มันทำได้ทุกอย่างนะ ถ้าขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนนะ คือแบบ มันเป็นเกมที่จินตนาการไร้ขอบเขตมากเลย ก็ <coughs> ก็อยากให้คนนะครับ เข้ามาเล่นกันนะครับ สำหรับน้องๆที่เพิ่งดูคลิปนี้นะครับ ไม่รู้จักเกม วี อาร์ นะ ก็ ก็หวังว่าจะช่วยอธิบายอะไรบ้างได้นิดนึงเนาะ โอเค พูดมานานแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเบื่อกันหรือยัง แต่คอนเทนต์ต่อไปก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ <laughs> บาย บ้า จบคลิปอย่างนี้เลย ก็ใครชื่นชอบนะครับ คอนเทนต์แบบนี้ก็อยากให้กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันดูเลย เย้